สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ห่างหายจากการกินมานานมากส้มตำ บ่มีผัก เมื่อวานเก็บยอดมะระไว้ ลืมเอามา คักบ่ ปลาตะเพียนทอดจ้า ปลาตะเพียนทอดกับผัดหมี่พี่น้อง มาเด้อ มากินนำกัน ผัดหมี่พอใช้ได้อยู่เด้ งวดนี้ ใช้ได้อยู่ โอ้ย ฮ้อนฮ้อน เพราะว่า <laughs> ผัดตอนนั้นเฮ็ดบ่เป็นอีหลี บัดทีนี้ไปเรียนมาแล้ว ไปเรียนจากญาติพี่น้องมา น้องสะใภ้แฟน เพิ่นสอน บ่ได้ไปซื้อขนมจีน เพราะว่าแดด แดดหน้าหนาวแดดแฮง ขับรถไปส่งลูกไปซ้อมละคร ตอนแรกนางว่าใกล้ๆ พะนะ พุ้น เทพารักษ์พุ้น ขับมอไซค์ไป ฮ้อนมาซั่น ขับเลาะทุ่งเลาะท่า <laughs> ขึ้นถนนใหญ่ หมวกกันน็อกก็บ่ได้ใส่ไป บ่ฮู้ว่ามันตำใส่บักเขือพร้อม บักเขือตำใส่นำไปเลย ผักก็บ่มีกินซ้ำ บ่ได้ไปตลาดมื้อเช้านะ เห็นแม่ใหญ่หน่อย แม่ใหญ่หน่อยกิน เป็นตาแซ่บครับ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นก็บ่ได้ไปซื้อหรอก กินผัดหมี่เอา ผัดครั้งนี้เป็นเส้นนะจ๊ะ นี่ เป็นแล้ว เป็นแล้ว รู้แล้วว่าต้องทำยังไง ตอนแรกใส่จินตนาการ ใส่จินตนาการเจ้าของ ทอดปลาตะเพียนมาเด้อ กับน้ำจิ้ม ปลาตะเพียนน้อย บ่ได้ซื้อตัวใหญ่ ซื้อแบบว่า 5 ตัวโล 5 ตัวโล 6 ตัวโลจั่งซี้นะ ตำใส่บักกอกด้วยนะ มาเด้อ กินนำกัน กินบักกอก กินบักกอกแล้วกินน้ำหวานจ่อยๆ ไปแล้วนะทุกคน ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยค่ะ